เดี๋ยวค่อยเอาคืนก็ได้พ่อ
ไปเลย
ไป เดินทางนู้น ไป โอ้โห ไปดูขนม ครับ ไปดูขนมฝั่งนู้นครับ ไป น้องพีไม่เอาไปฝั่งนี้เดินนี่โอ้ปลาครับอันนั้นปลา ไป โอ้โห ไปไปดูขนมกับพ่อ ให้ค่อยเดินให้ค่อยเดิน ครับเดินให้ค่อยก็ได้
ขึ้นมา ขึ้นไหม
พี่ขึ้นรถไหม
ขึ้นมาพ่อจะอุ้มขึ้นมา
ขึ้นรถไหม ขึ้นไหม ว้าวเก่งมากโอเค
อย่าไปนั่งครับ
โอเคป่ะ เต็มรถนะ
เออ ได้ไหม
อ๋อ ไหนเอาไหน กี้ก็ซื้อมาให้นะ เอาอะไรครับหยิบเอาเร็วหยิบเอา
น้องพียิ้มหน่อย
น้องพี่ยิ้มหน่อยโอ้โห
ยิ้มหน่อย
ง่วงแล้วลูกชาย
ไป
ไปกลับบ้านทั้งนั้น ได้ของเล่นใหม่เหอะมาก บรรยากาศ เด็กชายพี่ดูแดดก็ไม่กลัวแต่ขอแค่ได้เล่นของเล่น ชุดหล่อมากกางเกงช้างนะครับตามเทรนด์ กางเกงช้างคุณย่าให้ใส่ตามเทรนด์นะครับ วัยรุ่นเนาะวัยรุ่น เล่น